สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มเต็มยานเกราะเทพของกองทัพรัสเซียเหยียบทุ่นระเบิดของยูเครนเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และกองทัพยูเครนส่งอาวุธหนักโจมตีพื้นที่ของประเทศรัสเซียในเมือง Begolod อย่างต่อเนื่องใส่ไม่ยั้ง และกองทัพยูเครนทำลายขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานเทพของกองทัพรัสเซียระเบิดแตกกระจาย และกองทัพยูเครนใช้โดรนพลีชีพไล่ล่ายานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียใส่ไม่ยั้งวิ่งเร็วแค่ไหนก็ไม่พ้น เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพรัสเซียผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่ยานเกราะเทพของกองทัพรัสเซียนะครับ ซึ่งเป็นยานเกราะเทพรุ่น บี ที อาร์ แปดสิบสอง เอ ของรัสเซียที่ได้อัปเกรดใหม่ๆมานะครับ แต่แล้วก็กลายเป็นเหยื่อของทุ่นระเบิดต่อต้านรถถังของยูเครนใกล้กับเมืองแอฟริกานะครับ ที่ถูกรัสเซียยึดครองอยู่ โดยงานนี้ยานเกราะเทพของกองทัพรัสเซียรุ่น บี ที อาร์ แปดสิบสอง เอ นั้นก็ขับมาตามทางที่มีเส้นรถวิ่งอยู่นะครับพี่น้อง แต่สุดท้ายก็หารู้ไม่ว่ามีทุ่นระเบิดของยูเครนฝังอยู่นะครับจนทำให้เหยียบทุ่นระเบิดของกองทัพยูเครนไปเต็มๆ หรือไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นทุ่นระเบิดของกองทัพรัสเซียเองนะครับ ที่ไม่รู้กันนะครับพี่น้องว่ามีทุ่นระเบิดซ่อนอยู่ในพื้นที่ใต้ถนนแห่งนี้นะครับ และสุดท้ายก็ทำให้ยานเกราะ บี ที อาร์ แปดสิบสอง เอ ของรัสเซียที่มีทหารรัสเซียอยู่ในรถด้วยนะครับ แตกเป็นเสี่ยงๆเลยนะครับพี่น้อง และทำให้กระสุนที่อยู่ภายในยานเกราะดังกล่าวรวมถึงทหารรัสเซียระเบิดรุนแรงมากเลยทีเดียวนะครับ คาดว่าทหารรัสเซียทุกนายที่อยู่ในยานเกราะคันนี้ไม่น่ารอดสักคนนะครับ ที่อยู่ใกล้กับกระสุนที่บรรจุภายในยานเกราะเทพ บี ที อาร์ แปดสิบสอง เอ ของรัสเซียคันนี้ งานนี้หาชิ้นเนื้อไม่เจอกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ช่วยไม่ได้นะครับ ในเมื่อกองทัพรัสเซียขับยานเกราะ บี ที อาร์ แปดสิบสอง เอ คันนี้มารุกรานประเทศยูเครน ก็จะต้องถูกกองทัพยูเครนตอบโต้และดักเล่นงานไม่ธรรมดานะครับ สุดท้ายก็ถูกดักเล่นงานจริงๆ ส่งผลให้ยานเกราะเทพของรัสเซียคันนี้แตกกระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทาง และทำให้ทหารรัสเซียที่อยู่ในรถคันนี้ดับสยองทุกคนแน่นอนนะครับ ไม่น่ารอดสักคนนะครับพี่น้องระเบิดแรงสักขนาดนี้ ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับยมบาลต่อไปนะครับ เพราะว่ามาลุกลานเขาก่อนช่วยไม่ได้สุดท้าย ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับ และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่มีโดรนปริศนานะครับ ที่คาดว่าน่าจะเป็นโดรนของยูเครนหรือไม่ก็กลุ่มรัสเซียอิสระนะครับ ที่เป็นศัตรูกับเผด็จการปูตินผู้นำรัสเซียได้เปิดฉากส่งโดรนโจมตีนะครับ โจมตีใส่ตำแหน่งของพื้นที่เมือง Begolod ซึ่งเป็นเมืองที่ติดกับชายแดนยูเครนนะครับ ที่มีการระเบิดเถิดเทิงด้วยน้ำมือของโดรน ของศัตรูของเผด็จการปูตินนะครับไม่ยูเครนก็รัสเซียอิสระนะครับที่ส่งโดรนมาโจมตีพื้นที่เมือง Begolod แบบนี้นะครับซัดตึ้มแบบนี้นะครับจนทำให้ควันฟุ้งกระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทางบริเวณที่โดรนโจมตีใส่นะครับพี่น้องในพื้นที่เมือง Begolod ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าระบบ เอส สามร้อย เอส สี่ร้อย ของกองทัพรัสเซียนั้นที่ว่าเก่งนักเก่งหนาลืมเสียบปลั๊กหรือเปล่านะครับเพราะว่าทำให้โดรนของยูเครนหรือรัสเซียอิสระมาโจมตีพื้นที่เมือง Begolod ได้แบบนี้นะครับเผยแพร่โดยสื่อของเมือง Begolod เองนะครับที่มีแสดงให้เห็นถึงความเสียหายไฟลุกโชติช่วงชัชวาลเลยนะครับบริเวณที่โดรนโจมตีใส่บริเวณดังกล่าวคาดว่าน่าจะเป็นพื้นที่ในส่วนของทหารของรัสเซียด้วยนะครับถึงได้มีโดรนจากยูเครนหรือรัสเซียอิสระมาโจมตีแบบนี้นะครับเพราะว่ายูเครนและรัสเซียอิสระนั้นไม่โจมตีประชาชนชาวรัสเซียแน่นอนนะครับโจมตีเฉพาะพื้นที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางการรัสเซียอย่างเช่นหน่วยทหารรัสเซียหรือหน่วยที่เกี่ยวข้องกับการบริหารรัฐบริหารเมืองของรัสเซียนะครับพี่น้องที่มีการถูกโจมตีโดยมือของอาวุธหนักของยูเครนและรัสเซียอิสระอยู่เสมอมาจนทำให้เสียหายยับเยินตามภาพวิดีโอที่เห็นนะครับซึ่งก็เป็นเหตุการณ์รุนแรงอย่างต่อเนื่องในประเทศรัสเซียนะครับนอกจากจะเจอศึกนอกจากกองทัพยูเครนแล้วที่ไปรุกรานยูเครนเขาก็ยังเจอศึกในด้วยนะครับทั้งรัสเซียอิสระและกองทัพยูเครนที่ส่งโดรนรวมถึงจรวดวิสัยไกลนะครับมาโจมตีภายในประเทศรัสเซียบ่อยครั้งจนทำให้เสียหายยับเยินตามภาพวิดีโอที่เห็นและทำให้ประชาชนชาวรัสเซียนอนแทบไม่หลับหรือทหารรัสเซียที่อยู่ในประเทศรัสเซียเองคิดว่าจะปลอดภัยแต่ก็นอนแทบไม่หลับเลยทีเดียวนะครับจากการที่ถูกกองทัพยูเครนมาโจมตีแบบนี้นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะผลกรรมตามสนองที่กองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินไปทำร้ายประเทศยูเครนก่อนนะครับไปลุกลามประเทศยูเครนไปเอาจรวดโจมตีใส่ประเทศยูเครนอยู่บ่อยครั้งรวมถึงโดรนต่างๆโจมตีใส่ประเทศยูเครนจนทำให้ประชาชนชาวยูเครนเขาเดือดร้อนเสียหายและมาวันนี้ก็ได้จะมาเจอกับตัวบ้างนะครับจะได้รู้ว่าบ้านเมืองคนอื่นนั้นไฟลุกไหม้จากอาวุธหนักของรัสเซียนั้นเจ็บปวดแค่ไหนเดือดร้อนแค่ไหนนะครับพี่น้องมาวันนี้ก็น่าจะได้รู้สึกกันบ้างซะแล้วนะครับว่าการที่ถูกโจมตีบ้านเมืองของตนเองนั้นเจ็บปวดแค่ไหนนะครับและคาดว่ากองทัพยูเครนนั้นคงไม่หยุดแค่นี้นะครับจนกว่ากองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินจะหยุดลุกลามประเทศยูเครนและส่งแผ่นดินของยูเครนที่รัสเซียปล้นไปคืนยูเครนทั้งหมดนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานเทพแพนเซอร์ เอส วัน ของกองทัพรัสเซียถูกเล่นงานด้วยมือของอาวุธหนักของกองทัพยูเครนนะครับที่คาดว่าน่าจะเป็นโดรนคามิคาเซ่พลีชีพของกองทัพยูเครนที่ได้ตรวจการพบนะครับว่ากองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินนั้นเอาขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานรุ่นแพนเซอร์ เอส วัน มาจอดไว้ข้างต้นสนนี่นะครับพี่น้องคาดว่าน่าจะเป็นต้นสนนะครับหรือไม่ก็ต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่แนวหน้าการสู้รบนะครับในเมืองแอดดิฟกาสุดท้ายก็หลบไม่พ้นนะครับเมื่อถูกกองทัพยูเครนจับได้ และทหารยูเครนก็ได้บังคับโดรนของยูเครนบินมาถล่มใส่แพนเซอร์ เอส วัน ที่จ้องจะปกป้องน่านฟ้าดินแดนที่ปล้นยูเครนไปนะครับ สุดท้ายก็หลบไม่พ้นและนำมาสู่การที่ทหารยูเครนบังคับโดรนมาโจมตีแพนเซอร์ เอส วัน ของกองทัพรัสเซียคันนี้จะทำให้ซัดตึ้มแตกกระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทางมาในที่สุดนะครับ มองไกลๆอาจจะไม่แรงนะครับ แต่ใกล้ๆน่าจะแรงอยู่นะครับพี่น้อง ผลให้แพนเซอร์ เอส วัน ของรัสเซียนั้นไม่น่าจะสามารถใช้มาทำการรบได้อีกต่อไปนะครับพี่น้องและทหารรัสเซียถ้าประจำการอยู่ในบริเวณดังกล่าวคาดว่าไม่ตายก็คางเหลืองแน่นอนนะครับโดนไปเต็มๆซะขนาดนั้น แต่ก็ช่วยไม่ได้นะครับในเมื่อมาลุกรานประเทศยูเครนก่อนก็ต้องถูกทหารยูเครนปกป้องอธิปไตยและทำลายแบบนี้อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนได้ตรวจพบยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียกำลังวิ่งไปดูตามม้าตาเรืออยู่ในพื้นที่แนวหน้าการรบนะครับและกองทัพยูเครนก็ไม่ปล่อยให้กองทัพรัสเซียขับรถถังยานเกราะชิวๆแบบนั้นนะครับจึงได้ส่งโดรนพลีชีพมาตามไล่ล่าและสุดท้ายก็ส่งผลให้ไปปะทะกับเหล่ารถถังเทพของรัสเซียเหล่านี้จนทำให้แตกกระจัดกระจายเลยครับพี่น้องไฟลุกบริเวณยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียคาดว่าทำให้ทหารรัสเซียไม่เจ็บก็ดับแน่นอนนะครับพี่น้องงานนี้ยังมีฉากการสู้รบที่โดรนโจมตีของกองทัพยูเครนเล่นงานทหารรัสเซียอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่แนวหน้าการรบที่มีการที่ทหารยูเครนบังคับโดรนเหล่านั้นนะครับพุ่งใส่เหล่ายานเกราะรถถังรัสเซียทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะครับที่ทหารรัสเซียนั้นบังอาจมารุกรานประเทศยูเครนนะครับมาปล้นประเทศยูเครนไปสุดท้ายทหารยูเครนก็ต้องปกป้องอธิปไตยของตัวเองโดยการใช้โดรนนะครับพี่น้องโดรนโจมตีพุ่งใส่ทหารรัสเซียยานเกราะรถถังรัสเซียเหล่านี้ที่วิ่งมาบนถนนแบบนี้โดนซัดตึมซัดตึมแบบนี้ไปในที่สุดนะครับพี่น้องไม่ว่าจะหลบอยู่ตรงไหนวิ่งอยู่ตรงไหนของดินแดนของยูเครนนะครับกองทัพยูเครนก็จะส่งโดรนมาโจมตีแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งตอนนี้กองทัพยูเครนก็พึ่งพาโดรนเป็นส่วนมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ชาติตะวันตกก็ส่งอาวุธน้อยลงนะครับทำให้กองทัพยูเครนนั้นต้องหันมาพึ่งพาโดรนและผลิตโดรนที่มีประสิทธิภาพรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อกำจัดกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินไม่ให้มาอยู่ในดินแดนของยูเครนต่อไปนะครับพี่น้องก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์การสู้รบในยูเครนรัสเซียต่อไปอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ